เค พี พี เลเบอร์ส นิวส์
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร โดยนางสาวอำไพศรีเรืองร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมเจ้าหน้าที่ในสังกัด จัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่สถานประกอบกิจการ ที่แสดงความมุ่งมั่น นำหลักการแนวปฏิบัติการ ใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี ไปใช้ในการบริหารจัดการด้านแรงงาน และนำตราสัญลักษณ์ จี แอล พี ไปใช้ตามประกาศกรม ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มีสถานประกอบกิจการที่แสดงความมุ่งมั่นจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง และขอใช้ตราสัญลักษณ์ จี แอล พี จำนวน หนึ่ง แห่ง และมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรให้กับสถานประกอบกิจการที่ได้รับรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงานประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสถานประกอบกิจการที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรม และผ่านเกณฑ์ระดับประเทศและระดับจังหวัดรวม หก แห่ง โดยมีพิธีมอบภายใต้ชื่อ Thailand Labor Management Excellence Award สองพันยี่สิบเอ็ด นายศรีสุพรรณวงศ์ปทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ดำเนินการให้คำปรึกษาลูกจ้าง กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างจำนวน สอง ราย วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวอำไพศรีเรืองร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ เก้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสนิคม จันทรวิทุล กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและมอบหมายให้นางสาววิไลวรรณเหลืองทองอาราม นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นและให้ข้อเสนอแนะในการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แผนปฏิบัติราชการจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และติดตามการเตรียมความพร้อม ก่อนการดำเนินโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ของกองจัดทำงบประมาณเขตพื้นที่ สิบแปด ณ ห้องประชุมซุ้มกอชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนางสาวสุภัตตาคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในการประชุม และมอบหมายให้นายศรีสุพรรณวงศ์ปทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวจันยวรรณฉิมเนียม นักวิชาการแรงงาน พนักงานราชการเฉพาะกิจ เข้าตรวจสถานประกอบกิจการ ประเภทการเพาะเลี้ยงปลาในกระชัง เพื่อขับเคลื่อนนโยบายระดับชาติ และแผนปฏิบัติการด้านการขจัดการใช้แรงงานเด็กในจังหวัด โดยเฉพาะประเด็นการห้ามใช้แรงงานเด็กที่มีอายุต่ำกว่าเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด และการห้ามใช้แรงงานเด็กในอาชีพ กิจกรรมที่อันตราย ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า จำนวน แปด แห่ง ผลปรากฏว่าไม่พบสถานประกอบกิจการใดมีการใช้แรงงานเด็กในรูปสถานที่ต้องห้ามดังกล่าวแต่อย่างใด ทั้งนี้ได้กำชับผู้ประกอบกิจการดูแลสุขาภิบาลในสถานประกอบกิจการอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า อีกด้วยวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวอำไพศรีเรืองร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ได้มอบเงินค่าจ้างค่าล่วงเวลาพร้อมดอกเบี้ยที่นายจ้างจ่ายตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน ซึ่งเก็บรักษาในกองทุนสังเคราะห์ลูกจ้างตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากลูกจ้างไม่มารับเงินให้แก่ลูกจ้างตามคำสั่งจำนวนหนึ่งราย เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์โดยลูกจ้างรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ได้ติดตามกระทั่งลูกจ้างได้รับเงินจากกองทุน วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร โดยนางสาวอำไพศรีเรืองล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมเจ้าหน้าที่ในสังกัด จัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับสถานศึกษา ที่เข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีสถานศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมและผ่านเกณฑ์จำนวน สิบเก้า แห่งและมอบเกียรติบัตรให้กับสถานประกอบกิจการที่ได้รับรางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสถานประกอบกิจการที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมและผ่านเกณฑ์ระดับประเทศจำนวน เก้า แห่ง ระดับจังหวัดจำนวน หก แห่ง และรางวัลเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ระดับวิชาชีพดีเด่นระดับประเทศจำนวน หนึ่ง รางวัล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรและมอบหมายให้นายสิทธิชัยแร่นาค นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้าง ในกรณีนายจ้างค้างจ่ายเงินประกัน ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร จะดำเนินการตามกระบวนการต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ